ครับ วันนี้ ธานินทร์พาแซ่บ วันนี้เมนูซอยจุครับ ก็วันนี้มี ตับ แล้วก็ คันแทนา ดอกจอก แล้วก็สามสิบกีบ แล้วก็เนื้อ สดๆนะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม ใส่ขี้เพี้ยใส่ดีนะครับ ดอกหอมเอ้ยแล้วก็ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักมิ้นหรือบ้านเราเรียกผักไอ้ผักมิ้น หรือสะแหน่ กับคะน้าฮ่องเอ้ ผักกาดฮ่องเต้นะครับ และผักกาดหิน แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆก่อนจะกินของคาว ต้องมีเป๊กสักหน่อยครับ มาลงมือกินนะครับ เดี๋ยวคนแจ่วกันคนแจ่วนัวๆชิมน้ำแจ่วก่อน ขี้เพี้ยกับขี้เพี้ยกับดี ขมคมขมอำลำ อืม ขมหวาน ลองที่ตับก่อนเลย นะครับ ตับใครก็รู้มันมันหวานอยู่แล้ว คันธนา คุยครับคุย อือหือ ได้ยินเสียงกรอบไหม กรอบกรุบกรุบกรุบ ลองดอกจอกครับ กระจอกก็เหมือน จะเหนียวหน่อย แต่ก็ไม่เหนียวเยอะ ต้องเคี้ยวมันกันหน่อย สามสิบกีบครับ ใส่ข้าวเหนียวร้อน จุก จวกก็ เขาเรียกจวกหรือเรียกควัก จก ผักกาดของเต้ เนื้อสด วันนี้ก็ไปซื้อจากตลาดสะพานใหม่เอตลาดที่ซอย ซอยหก ซอยหก ซอยหกที่ทางเข้าที่อพาร์ตเมนต์นะครับ อืม เนื้อนุ่มของสดอ่ะ ครับ ตับ โอ้โหชิ้นชิ้นเติบอย่างเนื้อ นะครับ แล้วก็ สามสิบกีบเขาเรียกสามสิบกีบพันตับกับเนื้อนะครับ จวกใหญ่ๆอย่างนี้เลย เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอตับออกหวาน เจอตับออกหวานแล้วก็ มาเจอเนื้อนุ่มๆ สามสิบกีบกรอบๆโอ้โห อร่อยมากครับ ใหญ่ๆเลย พอดีเลิกงานมาดึกนะครับเลิกงานมาทุ่มหนึ่งก็ มีแสงแต่ต้องใช้ไฟหน่อยครับ หมดคำที่ว่าว คันธนา มันออกกรุบ ฟังเสียงครับ นะ มันไม่ขมพอ พอเวลาแป๊บ เติมขมหน่อย จวดอ่ะ มันขมแบบว่า ไม่ขมว่าขมโดด มันขมแบบว่าอร่อย ขมหวาน แล้วมาเจอขี้เพี้ยด้วยโอ้โหอย่างนี้นะครับสุดยอด ชิ้นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเติมด้วยดีงัวหน่อย หยดลงไปเลย เยิ้มๆ อือหือ มันไม่ขมเกินนะครับ แล้วก็เจอพี่ขี้เพี้ยด้วยแล้วก็ เนี่ย น้ำจิ้ม เพี้ยอร่อย สามสิบกีบครับ สามสิบกีบก็กรุบกรุบ เหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม แต่ตัวเนี่ย จอกจอกเลยจะเหนียวหน่อย กระชายนานี่ก็ กรอบแต่ไม่เหนียว แต่ตับไอ้ดอกจอกอ่ะเหนียวหน่อย ไม่แนะนำให้กินดิบนะครับ เด็กดูก็ ห้ามเด็กทำตามนะครับต้องให้ผู้ใหญ่เขาดูด้วยนะ ด้วยนะครับ เพราะว่า เมนูนี้มัน เป็นเนื้อ ถูกลักษณะของที่ซื้อมานี่เป็นของอารามนะครับ คือเป็นเนื้อสด แล้วก็ เป็นเนื้อสด ของอารามของคือของอิสลามนั่นแหละ ก็ ตีการันตี หมูก็กิน กินดิบได้ แต่ต้องลวกนิดหนึ่งนะ ระวังหูดับเพราะว่าหมูก็ เขาไปลวกเลย ตัวตืดหรือไงผมก็ไม่รู้นะครับ เขาเรียกตัวตืด แต่พยายาม อยากกินดิบดีฝ่า เอา สะดุ้งไฟก็ได้ แจ่วโคตรอร่อยเลย พันนาครับ มันไม่เหนียวอ่ะมันกรอบมันกรอบกรุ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 บอร่อย เนี่ยฟังเสียงเลย อืม เขาแปลกไปอีกอย่าง ผมคิดว่าจะเหนียวไม่เหนียว ดอกจอกเหนียวกว่า ครับก็ ดูผ่านพาแซบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ผมได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานะครับคือตอนนี้ ก็คือ เดี๋ยวผมกินหลัง ต่อนะครับก็คือผมทำคลิปได้แค่ สิบห้าถึงสิบหกนาทีเท่านั้นเอง ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ธานินทร์พาแซ่บด้วยนะครับ ครับ